คลิปนี้จะเป็น random สำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ ใครที่อยากจะมา Countdown กับคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง มาดูกันค่ะ ใครที่อยากจะมา Countdown กับคุณเนาะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ และสมมุติว่าถ้าบังเอิญมาเจอคลิปนี้ตอนที่แบบผ่าน Countdown ไปแล้ว <laughs> หรือเป็นวันอื่นๆอะไรเงี้ย ก็ให้คิดว่า เป็นคนที่อยากจะมาอยู่กับคุณช่วงเทศกาล sorry นะคะสำคัญสำคัญเนาะ มา ใครที่อยากจะมา Countdown กับคุณนะคะเป็นคนที่ ตอนเนี้ยเขามองคุณว่า คุณช่างแบบว่าดูแบบดูแลตัวเองดีๆนะคะ ดูรักตัวเองแล้วเขาก็ชื่นชมมากๆเลยนะ และมันส่งอิทธิพลให้เขาอะค่ะ อยากที่จะเป็นคนที่ดีขึ้น รักตัวเองมากขึ้นเช่นกันนะคะอ้อก่อนหน้านี้เขาอาจจะเป็นคนที่ คิดลบๆกับตัวเอง ประเมินคุณค่าตัวเองไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ หรือชอบพูดกับตัวเองแบบในเชิงไม่ดี ไม่ค่อยใจดีกับตัวเองเขาแต่ตอนนี้เขาอาจจะมองเห็นคุณเป็นแรงบันดาลใจและคุณแบบเป็นคนที่รักตัวเองหรือมีพลังงานดีๆอะค่ะ หรืออีกนัยหนึ่งนะคะในขณะเดียวกัน ถ้าตอนนี้คุณเขาอาจจะอยู่ไกลกันเนาะเขาก็อยากเป็นคนที่แบบว่า เป็นห่วงว่าดูแลตัวเองนะ ดูแลตัวเองให้ดี ดูแลร่างกายและจิตใจให้ดีนะ ประมาณนี้ เป็นคนที่ รู้สึก แบบเหมือนอยู่ใกล้คุณแล้วแบบเหมือนแม่เหล็กแบบชนดังกึ้งแบบ ติดกันอย่างรวดเร็ว <laughs> นะคะ มันมีความดึงดูด มันมีความเย้ายวน มันมีความหลงไหล มันมีความอยากเจอหน้านะคะ ใกล้บางคู่นะบางคู่ถ้าเคยแบบเจอกันแบบ ใกล้กันไม่ได้ เดี๋ยวก็แบบว่าจะต้องแบบเดินเบียดเบียด skinship คือที่ก็ตั้งกว้างมีจะเดินอะไรเงี้ย จะต้องมาเดินเบียดกันอยู่ได้อะไรเงี้ย เพราะมันมีความรู้สึกพลังงานบางอย่างที่มันเย้ายวนดึงดูดให้อยากจะแบบอยู่ใกล้ๆนะคะ แล้วก็เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์มากๆเลย บางคน อาจจะไกลกันด้วยระยะทางหรือความรู้สึกก็ได้ อยากจะมาเจอหน้าแล้วก็แบบอาจจะเป็นส่งความรู้สึกมาถึงหรือแบบ หรือเขาเรียกอะไรมันมีการส่งความคิดถึงมาถึงนะคะ ถึงตอนนี้ตัวจะไม่ได้อยู่ไกลนะ แต่ใจฉันก็อยากจะมาอยู่กับเธอนะ ฉันก็อยากจะมาเจอหน้าเธอ นะคะ ใครที่อยากจะมา Countdown กับคุณบอกไปแล้วว่า เป็นคนที่อาจจะเคยคิดลบๆกับตัวเอง คือประเมินคุณค่าตัวเองค่อนข้างต่ำเกินจริงนะคะ และเขาก็มองว่าคุณเป็นความรักที่ดีแบบบางทีก็ดีเกินจนเขารู้สึกว่า เฮ้ย คนอย่างฉันเนี่ยคู่ควรกับความรักดีๆด้วยหรืออะไรขนาดนี้นะคะ มีเหมือนกันเนาะ แต่นั่นไงเขาก็ได้รับอิทธิพลจากคุณทำให้เขาแบบว่าอยากจะเป็น better version เป็นคนที่ดีขึ้นอะไรขึ้นเช่นกันนะคะ คือ ถ้าหากว่าเขาอะอยู่ไกลจากคุณถ้าหากนะคะหรือก็ไม่ได้ไกลหรอกเพียงแต่ว่าโอเคบางช่วงบางเวลาเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันเนาะเพราะว่ามนุษย์เราก็จะมีภาระหน้าที่ใช่ป่ะเขาก็อยากจะปรารถนาที่จะทำอะไรตามเสียงหัวใจตัวเองในการที่จะมาหาคุณอ๋ออีกในหนึ่งนะคะเวลาอยู่ใกล้คุณนะมันอาจจะมีการที่แบบปลุกสัญชาตญาณดิบๆอะไรบางอย่างในตัวเขาขึ้นมา คือดิบแบบที่ไม่ใช่แบบว่า แบบ ทำเขาเรียกอะไรนะแบบทำร้ายร่างกายไม่ใช่นะแต่ ทำอะไรที่แบบว่าตามแรงขับตามความปรารถนาที่แบบว่าอยู่ในก้นบึ้งนะคะของใจเนาะนะคะในส่วนลึก อีกในหนึ่งไม่รู้ในนี้ใครชอบสีแดงเขารู้สึกว่าคุณมีความดึงดูดเซ็กซี่นะคะมี sex appeal ค่อนข้างสูงนะคะทำให้เขารู้สึกว่าร้อนๆรุ่มๆตลอดเลยนะคะ มีคนที่เกิด Sunday วันอาทิตย์ นะคะไม่ใช่ Strawberry Sunday นะคะด้วยเหมือนกันนะเพราะว่าสีแดงหรือบางคนอาจจะชอบทาลิปสีแดงอะไรแดงๆ ก็ได้นะคะ เป็นคนที่ ตอนเนี้ย บางคนอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะเขาอยากจะแบบให้เรื่องทุกอย่างระหว่างคุณนะคะ มันเคลียร์ไปสักทีมันปลดปล่อยอะไรสักทีนะคะเพื่อทำให้แบบความสัมพันธ์เนี้ยมันกลับมาเบาและสบายมากขึ้นเนาะอีกในหนึ่งก็คือฉันอยากจะทำอะไรตามใจนะคะ บางทีเขาก็กลัวเหมือนกันนะว่าคุณอาจจะไม่เอาเขาแล้วจะปล่อยเขาไปแล้วใช่ไหมเขาเองก็อาจจะเคยพยายามที่อยากจะปล่อยคุณเหมือนกันแต่มันก็ปล่อยกันได้ไม่ขาดไง เพราะใดๆก็แล้วแต่ความสัมพันธ์คุณอาจจะมีสะดุดบ้างไม่สะดุดบ้างนะคะวันที่ดีกันบ้างวันที่น่ารักบ้างวันที่งอนกันบ้างวันที่ตัดพ้อต่อว่ากันบ้างวันที่พูดดีก็ดีดีอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาก็ยังมองว่าคุณเป็นความสัมพันธ์ที่สวยงามสำหรับเขานะคะสีแดงมาจริงแหละ นะคะมีความเรดมากๆเลยนะคะอาจจะมีใครที่ชอบสีแดงๆนะคะชอบกินพวก ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ก็ได้แล้วตอนนี้เขาบอกว่าคุณสวยจังถ้าคุณเป็นผู้ชายที่เข้ามาดูคุณดูดีขึ้นนะ จริงอยู่เขาอาจจะเคยวิ่งตามหานะคะจุดมุ่งหมายเป้าหมายในชีวิตอาจจะคือ set goal ในชีวิตมากมายนะคะแล้วก็ตามหานะคะแต่กระนั้นก็ดีเนาะเขาก็ยังถามว่าเขามีเป้าหมายนะคะที่จะเดินไปในทางเดียวกับคุณไหมใช่ถ้าเกิดว่าเขามีภาระหน้าที่ที่ไปสู่เป้าหมายของเขาเขาอยากจะให้คุณนะคะเป็นคนเคียงข้างเขานะคะเพื่อที่จะให้ไปสู่เป้าหมายด้วยกันเนาะอีกในหนึ่งบางคนอาจจะมีเสียงดนตรีที่มีบทเพลงแทนใจนะคะด้วยบางคนก็อาจจะเคยเล่นดนตรีด้วยกันหรือแค่ส่งเพลงให้กันบางคนอาจจะมี up level ค่ะมีเล่นไวโอลินด้วยก็ได้นะเล่นเครื่องสายอะไรเงี้ยนะคะเครื่องดนตรีอื่นก็ได้ไม่เป็นไรแต่นี้มันเป็นไวโอลินเนี่ยนะคะ เป็นคนที่อยู่กับคุณแล้วดีต่อใจ คุณอาจจะคอยเยียวยาเขาโดยตลอดนะคะ แล้วก็มันมีคำว่า healing เนาะ อีกในหนึ่งถ้าความสัมพันธ์มันมีการสะดุดเขาก็อยากที่จะแบบเยียวยาความสัมพันธ์กับคุณนะคะโดยเช่นกัน บางคนทำสายงานเรื่องของการ healing เยียวยานะคะ พวกโอเค โรงพยาบาล หมอพยาบาล หรือธุรกิจเรื่องของยาหรืออะไรเงี้ยหรือสถาบันวิจัยที่เกี่ยวกับสุขภาพก็ได้เช่นกันนะคะมี keyword อยู่นะคะว่า healing คือการช่วยเหลือ หรือบางคนก็อาจจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในเรื่องของการเป็นคนที่เป็นเหมือน light worker เป็น coaching เป็นคนที่คอยให้คำแนะนำปรึกษา psychic อะไรอย่างนี้ก็ได้ fortune teller อะไรเงี้ยประมาณนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะเขาอยากจะเข้าหาคุณนะแต่ก็ยังแบบว่าติดกลัวๆก็ใจก็อยากจะขยับอีกใจก็แบบเหมือนขายังติดรากไม้อยู่นะ เดินไม่ระวังกลัวสะดุดเหมือนกัน บางคนไงไม่น่ารักเยอะแบบถ้าเกิดคุณปฏิเสธเขาละเขาต้องหงายเงิบแน่เลยนะคะแต่เขาก็อยากจะอยู่ในวงจรชีวิตวงเวียนชีวิตของคุณนี่แหละนะคะคุณกับเขาอาจจะเคย move on เป็นวงกลมหลายรอบเดือนก็ได้เกิน2รอบอ่ะบอกเลย บางคนเป็น10นะคะหรือบางคนห่างกันเขาก็ยังคอยดูนะว่ามันเนี่ยคุณทำอะไรบ้างนะคะ ก็บางคนก็อยากจะเข้ามาแต่กลัวคุณปฏิเสธเนี่ยอยากจะคนที่อยากมาเข้าดาวกับคุณเนี่ยนะคะเขาคิดถึงเรื่องของการกำเนิดเกิดใหม่ในความสัมพันธ์อีกครั้งนะคะอยากจะกลับมา reborn rebirth เกิดใหม่เนาะนะคะมันเป็นฟีนิกซ์ใช่ไหมคะตาย เขาจบชีวิตลงในกองเถ้าถ่านแล้วก็เกิดฟื้นคืนชีพใหม่จากกองเถ้าถ่านนะคะในอีกในหนึ่งก็คือชีวิตเขาเคยพังทลายการที่ได้มีคุณมันทำให้เขารู้สึกฟื้นคืนชีพเกิดใหม่อีกครั้งนะคะด้วยเนาะบางคนไม่รู้อ่ะมันมีลูกนกฟีนิกซ์นะคะบางคนอาจจะแบบ นับถือครุฑด้วยหรือเปล่าหรือบางคนอาจจะมีรอยสักรูปฟีนิกซ์ด้วยก็ได้นะคะ บางคนมีตาสีน้ำตาลดูดวงตาของคุณกับเขาอะค่ะมองแล้วไม่มีคำว่าอบอุ่นนะคะอยู่ตรงนี้เนาะบางคนเคยไปวัดด้วยกันไปวัดไปศาลเจ้าด้วยกันมานะคะสีแดงมาเยอะมากเลยนะสำหรับสีแดงมีสายชอบสีแดงเกิดวันอาทิตย์หรืออะไรก็ได้นะคะ บางคนเคยเดินจูงมือด้วยกันนะคะดูดาวด้วยกันนะคะหรือการที่ได้มองดวงตาเวลาคุณสองคนมองตากันนะถ้าเคยอยู่เนี่ยนะตามันจะแบบเปล่งประกายระยิบระยับราวกับแสงดาวนะคะมีโหมดโรแมนติกเหมือนกันนะอยากจะมาเขาคนที่อยากจะมาเข้าดาวกับคุณเนี่ยนะคะ เขาเป็น FC คุณค่ะเฝ้าส่องตามติดชีวิตเซเลบนะคะคอยส่องนะคะลัคนาราศีคุณหรือเขาเนาะเมษนะคะธาตุไฟ นะคะพฤษภนะคะธาตุดินมังกรธาตุดินมีนธาตุน้ำอาจจะเกิดวันจันทร์วันศุกร์นะคะ เกิดวันที่ 5 15 25 เกิดวันพฤหัสได้ เกิดวันที่ 9 19 29 นะคะ แล้วก็บางคนอาจจะเกิดเดือนพฤษภาคม เกิดเดือนกันยายนก็ได้เช่นกันนะคะ มีคนเกิดวันที่ 2 12 21 22 นะคะ เกิดวันที่ 6 16 26 นะคะ แล้วก็มีคนที่เกิดวันที่ 10 20 30 ตัวอักษรมีตัว C ตัว F ตัว H H how ไม่รู้ใครทำงานโรงพยาบาล ตัว J ตัว O ตัว T W X ที่ไม่ใช่ X Japan บางคนชอบ X Japan บางคนอาจจะเคยเป็น X ที่แปลว่าเก่า แฟนเก่า หรือ XO XO ที่แปลว่ามั่ว